กียร์ Altis CVT สองพันสิบเจ็ด
สำปะหลังหรือ หกจุดเก้าสี่ล้านตันลดลงจากปีก่อน
นะครับ
สองจุดหกเก้า ล้านตัน ขณะที่ปัจจุบันไทยมีความต้องการใช้ในอุตสาหกรรมมันเส้น
ร้อยครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูครับ
แป้งมันและเอทานอลปริมาณรวมหกสิบสองจุดห้าแปด
นะครับ นี่คือออยเกียร์ลูกค้านะครับ
ล้านตัน
เห็นไหมครับ
ซึ่งปริมาณความต้องการใช้มากกว่าปริมาณส่งออกในประเทศ
นี่ครับเนี่ยครับคือออยเกียร์ครับ ตัวแปรสำคัญครับที่ทำให้
ทั้งนี้การที่ผลผลิตมันสำปะหลังลดลง
ออยเกียร์แตกและน้ำเข้าเกียร์เรา
แต่กลับมีความต้องการใช้เพิ่มขึ้น
คันนี้ครับเคยเปลี่ยนออยเกียร์มาแล้วครับ
ราคาส่งออกมันสำปะหลังควรจะปรับตัวสูงขึ้นด้วย
ของเซินเจิ้นนะครับ งานเข้าไหมครับงานเข้าครับ
แต่สถานการณ์ปัจจุบันราคาส่งออกกลับไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกของตลาด
ดูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ คนใช้รถครับ
จึงเป็นสัญญาณบ่งชี้ที่สำคัญว่า
ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่เกิดแล้วต้องทำใจครับ
ประเทศผู้ซื้ออาจ จะไม่สามารถตอบรับราคามันสำปะหลังที่สูงมากไปกว่านี้ได้
ดูนะครับ
ซึ่งควรต้องเฝ้าระวังในเรื่องระดับราคาการส่งออก
นะเดี๋ยวเปิดอ่างนะครับให้ดู
เพื่อไม่ให้คู่ค้าหันไปซื้อธัญพืชอื่น
น่าเสียดายจริงๆครับ
เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีราคาถูกกว่าเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบทดแทน
สวัสดีครับ ดูครับ
โดยเฉพาะในโรงงานแอลกอฮอล์และโรงงานขนม
ครับนี่คือก้นแท้งก้นอ่างครับ
ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ขอให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย
นี่คืออ่างน้ำมันเกียร์นะครับ นะครับนี่คือไส้กรองเกียร์ครับ
เพื่อป้องกันปัญหาการสูญเสียตลาดส่งออกมันสำปะหลังและผลักดันให้ไทยสามารถแข่งขันการส่งออกสินค้ามันสำปะหลังได้อย่างต่อเนื่อง
ดูครับ น้ำกับน้ำมันเกียร์เข้าผสมแล้วดูนะครับ มันไปไหนบ้างเห็นไหมครับ สมองสมองเกียร์ลูกค้าซีนงซีนอยไปหมด
ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน
โอ้โหดูครับเสียหายแค่ไหนครับ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นะครับ เห็นแล้วสยองครับ
เร่งขยายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังคุณภาพดี
คนไม่เจอก็ไม่รู้ครับ
เพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด ซึ่งในปีนี้กรมวิชาการเกษตร
อันนี้เราถอดสมองด้วยภาพที่เห็นคือสมองเกียร์นะครับ
มีแผนวางผลิตท่อนพันธุ์ต้านทานและทนทานต่อโรคใบด่างมันสำปะหลังจำนวน
ซีลอยเกียร์คือตัวนี้ครับซีลอย
สาม ล้านท่อนให้เกษตรกร สามพัน รายในพื้นที่กว่าห้าร้อยไร่
ทำไปฝัดล้างไปครับ บางคันก็กระตุกกระชากใช้ไม่ได้ครับ
พร้อมทั้งจัดทำแปลงต้นแบบการผลิตท่อนพันธุ์สะอาด
บางคันก็เร่งรอบสูงรถไม่ไปครับบางคันกระตุกเลย
และเทคโนโลยีการปลูกมันสำปะหลังที่มีคุณภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนท่อนพันธุ์คุณภาพดี
มีเสียงหอนตามมาครับ
และลดการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง
ดูนะครับเห็นไหมครับ โอเคครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเลขหกสามครับยินดีรับใช้ครับ
ขณะที่สภากาชาดไทยเตรียมความไปบริจาคโลหิตทำบุญในช่วงเทศกาลตรุษจีนเก้าถึงสิบหนึ่งกุมภาพันธ์นี้
ซ่อม Altis เฉพาะทางครับดูแลเฉพาะจุดเฉพาะรุ่นกันไปเลยครับ
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการ
ฝากไว้คิดครับ ออยเกียร์แตกน้ำเข้าเกียร์เป็นอย่างนี้ครับ